ฟันคุดทำให้เกิดผลเสียอย่างไร ฟันคุดอาจทำให้ติดเชื้อแบบฉับพลันหรือติดเชื้อแบบเรื้อรัง เป็นๆหายๆ และอาจทำให้ปวดฟัน ฟันซี่ที่ติดกันจะผุและอาจเสียหายไปด้วย เพราะฟันคุดจะเบียดชน ทำให้ยากต่อการทำความสะอาด ทำไมต้องผ่าฟันคุด เพื่อป้องกันการอักเสบของเหงือกที่ปกคลุมฟัน ป้องกันฟันข้างเคียงผุ แรงดันของฟันคุดจะทำให้กระดูกรอบรากฟันหรือรากฟันข้างเคียงถูกทำลายไป หากทิ้งไว้นาน เนื้อเยื่อที่หุ้มรอบฟันคุดอาจจะขยายตัวกลายเป็นถุงน้ำและทำลายฟันซี่ข้างเคียงจนมีอาการปวด การผ่าฟันคุดยังป้องกันกระดูกขากรรไกรหักอีกด้วย ใครบ้างต้องผ่าฟันคุด ทุกคนควรผ่าฟันคุด ฟันคุดเป็นซี่ที่ สามสิบสอง และยังเป็นฟันที่ส่งผลต่อซี่อื่นๆ คนที่ควรผ่าฟันคุด เช่น คนจัดฟัน เพราะอาจต้องถอนฟันกรามบางซี่ออกในบางราย เพื่อให้ง่ายต่อการเคลื่อนฟันซี่อื่นๆ ฟันคุดคืออะไร คือฟันแท้ที่ไม่สามารถขึ้นได้ตามปกติ และมักฝังตัวอยู่ที่ขากรรไกรใต้เหงือกบริเวณฟันกรามซี่ที่สาม ซึ่งเป็นซี่ที่อยู่ด้านในสุด โดยจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หากฟันไม่ได้โผล่ขึ้นมาเหนือเหงือก จะต้องใช้การเอ็กซเรย์จึงจะมองเห็น